สวัสดีครับ ผม Somkiat Excel Expert Training มีการทำวิจัยพบว่าโลกอนาคตนะครับ คนเราเนี่ยจะให้ความสนใจกับครูลดลงไปครับ ถามว่าทำไม เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีอินเทอร์เน็ต ใครก็ตามที่จะอยากจะเรียนรู้อะไร ก็สามารถจะค้นหาจากอินเทอร์เน็ตได้ เร็วกว่า ง่ายกว่า ไม่ต้องเสียเวลานะครับไปนั่งเรียนกับอาจารย์ในห้องเรียนอีกแล้ว แต่ทราบไหมครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวจากอินเทอร์เน็ตคืออะไร ก็คือว่าคนที่เอาความรู้ของเขาเองเนี่ยนะครับ มาเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ต ถูกหรือเปล่า ผิดหรือเปล่า มั่นใจหรือเปล่าว่าสิ่งที่เขาทำไปนี้เนี่ยเอามาเผยแพร่นี้เนี่ยถูกต้องครับ นี่แหละคือความน่ากลัวเหลือเกิน มายกตัวอย่างเช่นนะครับ Excel เนี่ยถ้าบอกคุณเปิดตำราดู จะพบว่าการใช้คำสั่ง format เป็นบทต้นๆใช่ไหมครับ ถ้าเป็นผมนะครับเรื่องของการใช้ format ผมจะสอนหลังสุดเลยครับ ถามว่าทำไม มาดูตัวอย่างกันง่ายๆก่อนนะครับ เช่น ผมมีค่าเป็นจุดสามสาม มีอยู่สองเซลล์ครับ ถ้าว่าสองค่านี้บวกกันเป็นเท่าไหร่ ผมก็บวกกันสิ เท่ากับ เอาเซลล์เซลล์แรกเนี่ยนะ มาบวกเซลล์ที่สอง เท่ากับจุดหกหก อยู่มาวันหนึ่งครับ เราก็ปรับ format เลย หัวหน้าบอกว่าฉันต้องการนะ เปลี่ยน format นะครับ ให้เป็นทศนิยมหนึ่งหลัก อ่ะ ผมก็ลด format เลย เริ่มหนึ่งหลักละ จุดสามกับจุดสาม ดันบวกกันเป็นจุดเจ็ด มันไม่เป็นจุดหกครับ เห็นไหมครับ นี่แหละคือปัญหาที่แย่ที่สุดของการใช้ format เพราะค่าที่เห็นเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ค่าที่แท้จริง ค่าที่แท้จริงเนี่ยเป็นจุดสามสามบวกจุดสามสามได้เป็นจุดหกหกครับ แต่เนื่องจากคุณใช้ format มันก็เลยปัดค่านะครับ ให้มาเป็น ศูนย์จุดเจ็ด แล้วไม่ตรง ถามว่าแล้วคุณแก้ยังไงครับ ให้มันตรง อย่างนี้หรือเปล่า ทำให้ตรง อยากให้เป็นเท่าไหร่ จุดหกใช่ไหม มันเกินมาจุดหนึ่ง คุณก็จะการไปลบจุดหนึ่ง นี่ไงครับ ตรงแล้ว แต่ถามว่ามันผิดไหมล่ะ ผิดไปเลยนะครับ ใช้ไม่ได้ นี่เป็นแค่ตัวอย่างที่แสดงให้ดูนะว่า ว่าการใช้ format นี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ จะมาสอนกันง่ายๆงั้นไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ เราต้องรู้จัก Excel ให้ดี แล้วก็รู้จักการใช้สูตรเพื่อปรับค่าให้ถูกต้องก่อนที่จะไปใช้ format ทีหลัง เอาละครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่แซวๆเล่นๆนะครับ ตอนนี้มาดูของที่แปลกกว่าเดิมอีกครับ ปกติเนี่ย ถ้าเกิดเราเอาค่า เช่นเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ มาลบหนึ่ง ก็ต้องเป็นศูนย์จริงไหม หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ลบหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งจริงไหม ก็คือกลับมาเป็นค่าเดิม ทีนี้มาทดลองกันนะครับ มาดูซิว่า Excel เนี่ยคิดกันยังไง หนึ่ง หารด้วย เก้าพัน ได้เท่าไหร่ นี่ครับ ได้เท่านี้ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง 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 ศูนย์ เนี่ยนะครับ ต่อไป ผมก็เอาเจ้าเซลล์ บี สี่ เนี่ย คือค่าข้างบนเนี่ย มาบวกหนึ่ง ถ้าบวกหนึ่งนะ คุณลองคิดในใจก่อนนะครับ ว่ามันควรจะได้เท่าไหร่ มันควรจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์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  หนึ่ง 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 ศูนย์ ใช่ไหมฮะ นี่ปรากฏว่าครับ พอเอาค่าข้างบนนี้นะ บี สี่ เนี่ยมาบวกหนึ่ง มันจัดการตัดข้างหลังทิ้งหมดเลยครับ ที่เป็น หนึ่ง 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 ข้างหลังนี่ทิ้งใช่ไหมครับ มันกลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่ง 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 แล้วก็ศูนย์ตั้งแต่ตรงนี้เลย ถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เพราะ Excel นะครับมีความสามารถ <coughs> ในการรับตัวเลขสูงสุด ก็เรียก precision ของ Excel นะครับ ได้แค่ สิบห้า หลัก มาลองนับหลักกันดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เห็นไหมครับ ได้แค่ สิบห้า หลักเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าบทจำนวนหลักเนี่ยนะครับ มันเกินกว่า สิบห้า หลัก Excel ก็ต้องตัดข้างหลังทิ้งเกลี้ยงครับ ให้เป็นศูนย์ไปหมดเลย นี่แหละคือความเพี้ยนที่เกิดขึ้นแล้ว เอาดูต่อครับ คิดใหม่นะครับ หนึ่ง หาร เก้าพัน ได้เท่านี้ มาบวก หนึ่ง ได้เท่านี้ ต่อไปครับ ผมก็กลับมาเป็นสภาพเดิมก็คือลบหนึ่งทิ้งสิ เอาค่าบนมาลบหนึ่ง ถ้าลบหนึ่งเนี่ยเราคิดในใจก่อนควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ ลบหนึ่ง มันก็ควรจะเป็นจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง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 จริงจริงไหม ไม่หรอกครับ นี่ปรากฏว่า Excel นะ พอลบหนึ่งเนี่ย ค่าเนี่ยมันกลับเกินขึ้นมาอีกครับ มันกลายเป็นมีเศษข้างหลังดูข้างเศษข้างหลังแล้วกันนะฮะ เป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ เพี้ยนเข้ามาอีกแล้วครับ ทำไมจะเป็นอย่างนั้น เอาเล่าให้ฟังสักหน่อยนะครับ เป็นเพราะว่าเวลาที่ Excel เขาคิดในใจในระบบของโปรแกรมเนี่ย Excel จะคิดเป็นเลขฐานสอง เป็นเลข binary ปรากฏว่าพอมันคิดเป็นเลขฐานสองเนี่ย ค่าบางค่าที่มันคิดเป็นเลขฐานสองเนี่ย จะเป็นค่าที่ซ้ำไม่รู้จบครับ เขาเรียกว่า repeating binary number แต่พอแปลงกลับให้มาใช้กับคนเนี่ยนะครับ คนเราเนี่ยจะใช้เลขฐานสิบ พอเป็นเลขฐานสิบปั๊บเนี่ย แล้วก็มีข้อจำกัดว่าต้องทำให้เหลือแค่ สิบห้า หลักด้วย เพราะฉะนั้นนี่เนี่ย ค่าที่เป็นค่าที่เป็น binary เนี่ย บางค่านะครับที่มันคิดเกินกว่า สิบห้า หลักเนี่ยนะ มันจึงจะเป็นต้องปรับครับ ให้เหลือแค่ สิบห้า หลัก บางค่าก็จะเกินมาหน่อยนึง เช่นอันนี้เกินมาหน่อยนึงเห็นไหมฮะ บางค่าก็จะตัดทิ้ง อย่างเช่นนี้ตัดทิ้งไปเลยครับ ซึ่ง Excel ก็จะมีระบบการปัดการตัดของเขาเอง สิ่งนี้แหละคือความน่ากลัวครับ ไม่ใช่ผิดนะครับ ทุกโปรแกรมที่เป็น spreadsheet ในโลกนี้เนี่ยใช้หลักการนี้เหมือนกันทั้งหมดเลย ทีนี้มาดูต่อกันครับ ลำดับการคำนวณก็ให้ผลลัพธ์ต่างกันได้ดูครับ เช่นผมสร้างสูตรนะหนึ่ง บวกด้วยหนึ่งหาร เก้าพัน ลบหนึ่งได้เท่านี้ ต่อไปผมก็กลับเล่นๆนะฮะลองกลับเล่นๆดูแทนที่จะเอาหนึ่งบวกหนึ่งหาร เก้าพัน ลบหนึ่งก็กลับกันไปว่าเอาหนึ่งมาลบหนึ่งทิ้งก่อน แล้วบวกหนึ่งหาร เก้าพัน เช่นว่าได้อีกค่าหนึ่งครับ ลองกลับอีกแบบหนึ่งดูซิคราวนี้เอาหนึ่งหาร เก้าพัน ขึ้นก่อนบวกหนึ่งลบหนึ่ง ได้ค่านี้ เอาต่อไปอีกแบบหนึ่งเอาลบหนึ่งขึ้นก่อนบ้างลบหนึ่งบวกหนึ่งหาร เก้าพัน บวกหนึ่งกลับได้เท่านี้ครับ เห็นไหมฮะลำดับการคำนวณของ Excel เนี่ยก็สามารถทำให้เกิดค่าเพี้ยนได้เหมือนกัน นี่เลยครับคือความน่ากลัวของ Excel ถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่พึ่งพาแต่ format รับรองว่า เดบิตเท่ากับเครดิต แต่ว่าลบกันไม่ได้ศูนย์แล้วครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับพอดีพูดถึงการลบกันอยู่แล้ว <coughs> นี่ผมได้ทดลองนะครับให้เห็นค่าที่แท้จริงเลยอันนี้คือค่าที่พิมพ์ลงไปนะครับ ยี่สิบแปดจุดห้าห้าสอง ใส่เกตศูนย์ข้างหลังเนี่ยนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีเศษอะไรข้างหลังแล้วนะต่อไปก็เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสามเก้าเก้า ต่อไปก็เป็น ยี่สิบหกจุดสองสี่หก ทีนี้ผมเอาสองค่าเนี่ยครับมาลบกัน ดูนะครับผมลบกันให้ดูใหม่เท่ากับ จับค่าแรกนี่นะฮะ มาลบกับค่าที่สอง มาลบกันได้ หนึ่งจุดหนึ่งห้าสาม ต่อไปผมก็สร้างสูตรใหม่ครับเท่ากับเอาค่าที่สองบ้าง มาลบด้วยค่าที่สามครับ มันก็ได้ค่าเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้าสาม และผมก็แสดงด้วย format นะครับว่าไม่มีเศษ มันจบแค่ หนึ่งจุดหนึ่งห้าสาม นี่แหละไม่มีเศษเหนือจากนั้นอีกแล้ว สองค่านี้เนี่ยเราดูด้วยสายตาเนี่ยเท่ากันไหมครับ เท่าจริงไหม Excel บอกว่าเท่าไหมล่ะเท่ากับค่านี้ เท่ากับค่านี้ไหม เท่าครับเท่ากันจริงๆด้วย Excel ก็บอกว่าเท่านะ แต่ที่แปลกมากๆถ้าเบอร์เอาสองค่านี้นะครับ มา ลบกันดูสิ เท่ากับ เอาค่าแรกเนี่ยตั้ง ลบด้วยค่าที่สอง ไม่เป็นศูนย์ครับไม่เป็นศูนย์ นี่ไงน่ากลัวเหลือเกิน คนบางคนนะครับได้จ่ายชำระหนี้เนี่ยไปหมดแล้ว แต่ Excel เนี่ยนะฮะยังคำนวณบอกว่าติดยอดอยู่เลยครับคือมันไม่เป็นศูนย์ balance เนี่ยของหนี้เนี่ยยังไม่เป็นศูนย์ เขาก็จะติดหนี้ในบัญชีนั้นนะไปชั่วชีวิตเลย เรื่องนี้เนี่ยนักการเงินหรือนักบัญชีนะครับหรือใครก็ตามที่มีค่าทางสถิติที่จำเป็นต้องใช้ความแม่นยำ มากๆเพื่อมาตัดสินใจเนี่ยอย่าพึ่งพาแค่ format กับ Excel หรือพึ่งพาแค่การคำนวณ Excel นะครับต้องใช้สูตรมาช่วยด้วย นะถามว่าค่าพวกนี้เนี่ยจะแก้ยังไงนะครับคอยดูนะครับทำยังไงล่ะที่จะพิสูจน์ว่าเป็นศูนย์จริงนะครับ หลักการเป็นยังไงครับก็คือว่า ตอนที่คุณเอามาลบกันนี้เนี่ย จริงไหมว่าค่าที่ลบกันเนี่ยมันอาจจะเป็นค่าที่ เป็นค่าบวกก็ได้ เป็นค่าที่ลบก็ได้ เพราะไม่รู้ว่าค่าไหนมันมากกว่ากันในแง่ของ Excel นะครับ มาลบกันเนี่ยอาจจะเพี้ยนใช่ไหม เราก็ต้องแก้ครับ ผมก็ใส่สูตรเข้าไปนะครับ เพื่อปรับค่าก่อน เอ บี เอส เอ บี เอส เนี่ยย่อจากคำว่า absolute ครับ พอ enter ลงไป สังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยค่าเนี่ยไม่ติดลบแล้ว ยังไม่จบครับ ทำไงต่อ ผมก็จะการใช้สูตร round เข้าไปเลย round ของค่าที่ได้ แล้วก็ฉันต้องการทศนิยมกี่หลักล่ะ ในแง่ของการเงินนะฮะ โดยทั่วไปก็เป็นเศษสตางค์ใช่ไหมฮะ เราก็ใช้หลักเศษสตางค์ก็แค่สองหลักท้ายนะ เป็นเศษสตางค์ ผมก็ใส่เลขสองลงไปทศนิยมสองหลัก แล้วปิด enter นี่ไงครับ คราวนี้แหละจึงจะเป็นศูนย์ของจริงครับ ถ้าถามว่าศูนย์นี่จริงไหม ผมก็ทดสอบให้ดูครั้งหนึ่งนะครับ พิมพ์เลขศูนย์ลงไป นี่คือศูนย์ที่พิมพ์เองนะ ถ้าว่าสองเซลล์นี้เท่ากันจริงไหมล่ะ เท่ากับเซลล์แรก เท่ากับเซลล์ที่สองดีไหม ใช่เหรอครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณสร้างสูตร if นะเพื่อตรวจสอบว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยหมดหนี้หรือยัง คราวนี้เนี่ยหมดหนี้จริงๆแล้วครับ แต่ถ้าเผื่อคุณเอามาลบกันเฉยๆนะครับ มันไม่มีทางหรอกครับที่จะได้ศูนย์ครับ เอาใหม่ผมลบให้ดูนะฮะ ค่าแรก เอ้าลองกลับค่าดูให้หน่อย ดูสักหน่อยแล้วกัน เท่ากับผมเอาค่าที่สองตั้งขึ้นก่อนบ้าง ลบด้วยค่าแรก เห็นไหมฮะ มันไม่เป็นศูนย์ครับ นี่คือเอาค่าที่สองตั้งลบด้วยค่าแรก เอาใหม่ เอาค่าแรกลบค่าที่สองล่ะ ค่าแรกลบด้วยค่าที่สอง เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นค่าติดลบครับ นี่แหละคือสาเหตุครับว่าทำไมต้องใช้สูตร เอ บี เอส คือ absolute ปรับค่าก่อน ไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าค่าใดขึ้นก่อนเนี่ยมันจะเป็นบวกหรือเป็นลบนะฮะ ผมก็ปรับค่าให้มันเป็นค่าบวกเสมอจากใช้สูตร เอ บี เอส absolute แล้วก็ใช้สูตร round ต่ออีกทีหนึ่งว่าให้ใช้ทศนิยมสองหลัก ทีนี้ก็จะมีคำแนะนำนะครับ ซึ่งเป็นคำแนะนำที่น่ากลัวเหลือเกินนะน่ากลัวเหลือเกิน ผมก็พยายามเตือนแล้วเตือนอีกนะครับว่าไม่ควรแนะนำอย่างนั้น เขาก็ดื้อๆนะฮะ ก็ยังแนะนำอย่างนั้นอีก ก็คือว่ามีการแนะนำนะครับบอกว่าให้ใช้ precision as display ครับไปช่วย ถ้าว่า precision as display เนี่ยคืออะไร มันเป็นคำสั่งใน Excel ครับ อยู่ตรงนี้ ไปที่เมนูไฟล์ Option Advanced ลึกเลยนะครับ อยู่ที่ตรง When calculating this workbook ช่องนี้ครับ Set precision as display ช่องนี้แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมยังไม่กาช่องนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงก่อนนะ จะได้พิสูจน์กันว่าคำสั่งนี้มันน่ากลัวยังไง มาดูกันอีกชีตหนึ่งนะครับ ในชีตนี้เนี่ย ผมจะพิมพ์ค่าลงไปครับ สองจุดสาม อีกเซลล์หนึ่งก็ สองจุดสอง เอาสองเซลล์นี้มาลบกันครับ เท่ากับ บี สาม ลบ บี สี่ เนี่ยได้เท่ากับจุดหนึ่ง ต่อไปผมก็พิมพ์เองด้วยมือนะครับ จุดหนึ่ง ถามว่าสองเซลล์นี้เท่ากันไหม ดูด้วยสายตาก็เท่ากันจริงไหม แต่ถ้าผมใช้สูตร Excel นะครับ Excel เนี่ยไม่เคยหลอกใครนะฮะ ถ้าเว้นแต่ว่าคุณจะไปหลอก ใช้ Excel หลอกคน นะ ถ้าผมตั้งสูตรนะครับว่าสองเซลล์นี้เท่ากันไหม มันตอบว่า false ครับ ถามว่าทำไม ผมจะแกะให้ดูนะครับว่า บี ห้า ที่ลิงก์มาเนี่ย นี่คือ บี ห้า เนี่ยนะฮะ ค่าที่แท้จริงเป็นเท่าไหร่ ผมกด เอฟ เก้า ให้ดู เห็นไหมครับ มันไม่ใช่จุดหนึ่ง มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้าหก อะไรเนี่ย ต่อไปเท่ากับ ดี ห้า ไหม ดี ห้า เนี่ยคือค่าที่พิมพ์เองกับมือ ก็เท่ากับจุดหนึ่งไง ซึ่งสองค่านี้มันไม่เท่ากัน Excel ก็ตอบว่า false ครับ ต่อมานะครับ ผมก็ใช้วิธีการเดียวกันนี่แหละ สองจุดสาม ลบ สองจุดสอง ได้จุดหนึ่งใช่ไหม นะ ต่อไปก็ลบกัน เนอะขอโทษครับ ลบกันเป็นค่านี้นะครับ ต่อมาก็ค่าที่พิมพ์เอง และตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถามว่าสองเซลล์นี้เท่ากันไหม เท่ากันอยู่นะ ไม่ใช่สิ มันไม่เท่านะ เป็น false อยู่จริงไหม นี่ อย่าหลงกลผมนะครับ ดูให้ดีนะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งจากการคำนวณ แกะด้วยก็ให้ดี เอฟ สอง เอฟ เก้า ดูสักหน่อยครับ เห็นไหมฮะ มันไม่ใช่จุดหนึ่งนะ ต่อไปจุดหนึ่ง ที่พิมพ์เอง สองเซลล์นี้เท่ากันไหม ไม่เท่านะ ไม่เท่า ไม่เท่า ไม่เท่าเพราะอะไร ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ แกะให้ดู ก็ปุ่ม เอฟ เก้า ครับ เห็นไหมฮะ มันไม่ใช่จุดหนึ่งหรอก กด เอฟ เก้า มันไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น Excel ก็ตอบตรงนะครับว่า false ทีนี้การใช้ set precision as display เนี่ยคืออะไร นะ มาดูกันดีกว่าครับ ได้เห็นกับตาคุณเองนะครับว่าคำสั่งนี้มันน่ากลัวยังไง นะครับก็ดูนะครับ ผมก็ไปที่ไฟล์ Option Advanced ขยับจอไปหน่อยครับ ให้ดูตรงที่ when calculating this workbook สังเกตคำนี้ให้ดีครับ เวลาคุณสั่งที่ Advanced หรือ Option ต่างๆใน Excel Option นี้นะครับ ต้องสังเกตให้ดีครับว่าผลจากการกาช่องพวกนี้เนี่ย มันจะมีผลกับ ตัวชีต ตัวเซลล์ ตัวไฟล์ หรือตัว Excel ทั้งหมด นี่เขาบอกครับว่าเมื่อมีการคำนวณ ในแฟ้มนี้ แสดงว่ามีผลเฉพาะในแฟ้มนี้นะครับ มันมีผล ในแฟ้มนี้ไม่ว่าในชีตไหนก็ตามนะ this workbook เห็นไหมครับ เอาละครับ ผมจะกาช่องนี้นะ set precision as display พอคลิกลงไปปั๊บ นะ Excel ก็จะเตือนครับว่า data will permanently lost accuracy ความหมายคืออะไร ความหมายคือข้อมูลนี้เนี่ยจะเสียความแม่นยำไปอย่างถาวรแล้วนะ นี่เขาเตือนมานะครับ ผมกดโอเคลงไป ที่แย่ที่สุดของการเตือนคำสั่งนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะเตือนแค่ครั้งแรกที่คุณกาช่องนี้ลงไปเท่านั้นเองนะครับ จากนั้นไปเนี่ยในไฟล์นี้จะไม่มีคำเตือนบอกที่ไหนอีกเลยครับว่าไฟล์นี้เนี่ยความแม่นยำหายไปหมดแล้ว เอาละครับทีนี้มาดูกับตากันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย อันนี้เป็น false อยู่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น false อยู่นะครับ ผมจะกดโอเคแล้วนะหนึ่ง สอง สามพอโอเคครับ เอ้าทำไมคราวนี้เนี่ยสูตรที่สองเนี่ยคืนค่าเป็น true ล่ะ แต่อันแรกเนี่ยยังคืนค่าเป็น false อยู่ทำไม แปลกเนอะทำไมทำไมจึงเป็นอย่างนั้นครับ มาตีความมันก่อนครับคำสั่ง file option advanced when calculating this workbook อ่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้คำสั่ง set precision as display มัน display เนี่ยนะครับ สังเกตให้ดีนะ เติม ed ใช่ไหม as display เติม ed ถ้าว่า display คือการแสดงเนี่ยนะครับ แสดงตามอะไรครับ มันต้องถูกกระทำจริงไหม ถูกกระทำให้แสดงขึ้นมานี่เนี่ยเติม ed เนี่ย format ครับ format format นี่แหละที่ทำให้มันจะเอาคำตอบที่เห็นตาม format ไปใช้ต่อในการตัดสินใจในการคำนวณ นี่ผมแค่ทำอย่างนี้ครับว่าเซลล์ด้านบนนี้นะครับ ไม่ได้จัด format ไว้ เพราะฉะนั้นพอไม่ถูก format Excel ก็ไม่ได้ใช้คำสั่งนี้เนี่ยนะครับ มีผลกับการการคำนวณส่วนนี้เลย แต่ตารางข้างล่างนี้เนี่ยผมได้กำหนด format ให้เป็นทศนิยมหนึ่งหลัก เพราะฉะนั้นพอถูก format กำหนดทศนิยมเป็นหนึ่งหลัก Excel ก็จะถือว่าค่าที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นจุดหนึ่ง as display ไง มันก็ต้องเท่ากับจุดหนึ่ง as display ไง ก็เท่ากับ true ไงครับ นี่แหละคือความน่ากลัวครับ แล้วคุณใช้คำสั่งนี้เนี่ยจำได้ไหมครับว่าเซลล์ใดบ้างที่คุณใช้ format ไปแล้วบ้าง เอาดูต่อครับดูต่อนะครับยกตัวอย่างเช่นมีค่าหนึ่งแล้วกันทดสอบอีกอย่างหนึ่ง สอง สามจุดสี่ห้าสูตรอะไรเอ่ยที่สามารถหาเศษจุดสี่ห้าได้ Excel นะครับก็มีสูตรชื่อ mod นะครับ ย่อจากคำ modulus ผมก็สร้างสูตรให้ดูนะครับ เท่ากับ mod mod เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ mode นะฮะ ถ้าเป็น mode จะเป็นสูตรทางสถิติอีกอันหนึ่ง อันนี้สูตร mod เนี่ยนะครับ มาจากคำว่า modulus modulus แปลว่าเศษที่เหลือจากการหาร โครงสร้างสูตรก็คือเอาเลขตัวตั้งขึ้นก่อน นี่คือเลขตัวตั้ง ตัวหารเนี่ยผมจะใส่คอมมาหนึ่งลงไป พอ enter ปั๊บ มันจะได้เศษออกมาครับเป็นจุดสี่ห้า นี่คือสูตรหาเศษนะฮะ ได้จุดสี่ห้า แต่ถามว่าจุดสี่ห้าที่เห็นมันเท่ากับจุดสี่ห้าจริงๆไหม ดูนะครับ จุดสี่ห้า ให้ก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนอื่นจำไว้ก่อนนะ ไฟล์ไฟล์นี้เนี่ยนะครับ ถูกเซตอะไรไว้ ไฟล์ Option Advanced เป็น Calculating เนี่ยยังกาช่องนี้อยู่เห็นไหมโอเคนะฮะ ถามว่าสองค่านี้เท่ากันไหมครับเอาคุณว่าไงครับเท่ากันไหมเท่ากันไหมเท่ากันไหม เมื่อกาช่องนั้นแล้ว ดูนะครับผมก็ทดสอบไปดูเท่ากับค่าแรกนี้เนี่ย เท่ากับค่าที่สองนี้ไหม ไม่เท่าครับ ทำไมไม่เท่า เพราะค่าพวกนี้เนี่ย ไม่ได้ถูกกำหนด format ไว้ครับถ้าแกะดูนะฮะถ้าแกะดูนะ อ้าวเซลล์นี้แกะดูสักหน่อยคลิกขวา format cell อันนี้เป็น general เห็นไหมครับ เซลล์นี้ล่ะคลิกขวา format cell ดูซิ มันก็เป็น general อยู่ครับ เซลล์นี้ล่ะคลิกขวา format ดูซิ มันก็เป็น general อยู่ครับ เพราะฉะนั้นเนื่องจากเซลล์พวกนี้เนี่ยไม่เคยถูกกำหนด format มาก่อน Excel ก็ไม่ ส่งผลนะครับจากคำสั่ง set precision as display ทีนี้เอาใหม่นะครับผมก็ copy มาให้ดูใหม่อีกชุดหนึ่งเลย copy นะมาเพจไว้ด้านขวาแล้วกัน ถ้าผมกำหนด format ลงไปล่ะคอยดูนะครับ คลิกขวา format cell custom format บอกว่าฉันต้องการทศนิยม สองหลักนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เข้าไป เพราะฉะนั้นนี่แหละคือคำว่า as display by format ครับ มันจะถูกกำหนดให้เป็นค่าที่เป็นทศนิยมสองหลัก พอกดโอเคปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะเป็น true ทันทีเลย เพราะตอนนี้เนี่ยค่าพวกนี้เนี่ยถูกกำหนด format ลงไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นคำสั่ง set precision as display จึงมีผลทำงานทันที นี่แหละครับคือความน่ากลัวนะครับ น่ากลัวน่ากลัวของ Excel นะครับ ผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับ ห้ามใช้คำสั่ง set precision as display มาทดสอบกันอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าผม copy ตารางนี้เนี่ยนะครับ ไปที่ชีตใหม่ ดูซิว่าจะชีตใหม่เนี่ยจะมีผลตามไหม มีผลตามครับ เพราะอะไร เพราะคำสั่ง set precision as display เนี่ย มีผลกับไฟล์ เห็นไหม this workbook เมื่อกี้ครับที่ผมเน้นนะครับว่ามันมีผลเฉพาะไฟล์ เอาละครับทีนี้ผมก็ copy ต่อให้ดูนะฮะ ถ้าเผื่อผม copy ตารางนี้เนี่ยไปใช้กับไฟล์ใหม่ เปิดขึ้นมาดู ซึ่งคิดก่อน คำสั่ง set precision as display ไม่ได้ใช้กับไฟล์นี้ ผม enter ลงไปเลย ปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น false เพี้ยนไปอีกแล้วครับ พิสูจน์ให้ดูนะครับว่าไฟล์นี้เนี่ยไม่ได้ถูกเซตคำสั่งไว้ ก็คือไปที่ไฟล์ option Advanced ไปดูซิ นี่ไงครับ เดี๋ยวอยู่ตรงไหนนะ When calculating นี่ไงครับ เห็นไหมมันไม่ได้ถูกกาไว้ เพราะคำสั่งนี้เนี่ยจะมีผลเฉพาะไฟล์ที่ถูกสั่งไว้เท่านั้น ไฟล์อื่นก็จะไม่มีผลครับ ไม่ว่าเปิดขึ้นมาซ้อนกันก็ตามเนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้ครับก็คือสิ่งที่ต้องเข้าใจให้ดีนะ อย่าใช้เลยครับคำสั่ง set precision as display ทีนี้ย้อนกลับมาในชีตแรกกันดูหน่อย ถามว่าจะแก้ไขยังไงดีนะครับ เพื่อทำให้ Excel เนี่ยคำนวณได้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆ หลักการเป็นนี้ครับ ก็คือว่าคุณต้องพึ่งพาสูตร round สูตร round เสมอเลยนะครับ ก่อนที่คุณจะนำค่าเนี่ยจากการคำนวณนะฮะฟังให้ดีนะครับ ถ้าเป็นค่าที่เกิดจากการพิมพ์เนี่ยไม่ต้องกลัว เพราะคุณพิมพ์ไปเท่าไหร่เนี่ย Excel ก็จะใส่ค่าตามนั้น แต่ค่าใดก็ตามเนี่ยที่เกิดจากการคำนวณที่ปล่อยให้ Excel คำนวณ มันอาจจะเพิ่มขึ้นบ้าง ลดลงบ้างต่างจากเดิมไป นั่นแหละครับ ก่อนที่คุณจะนำค่าที่เกิดจากการคำนวณเนี่ยไปใช้ต่อนะฮะ เช่นคุณไปใช้ต่อในการใช้สูตร if สูตร VLOOKUP ใช้กับสูตร match คุณต้องปรับค่าให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการก่อนก็คือว่าใช้สูตร round นี่แหละ ปรับให้เหลือทศนิยมสองหลักก่อน จะได้ตรงจริงๆ หรือไม่ก็มีสูตรอื่นอีกนะครับ สูตร trunc ก็ได้ สูตร trunc ก็จะตัดเศษทิ้งไปเลยนะครับ ไม่สนใจว่าจะปัดหรือหรือเปล่า สูตร trunc อย่าลืมนะครับ ต้องปรับค่าโดยการใช้สูตร ส่วน format เนี่ยเอาไว้ที่หลังครับ format เป็นสิ่งที่ต้องใช้กับค่าที่ปรับค่าแล้วให้ถูกต้องก่อน แล้วจึงจะใช้ format ตาม ห้ามใช้ format ก่อนเพื่อนนะครับ ห้ามเด็ดขาด น่ากลัวนะฮะเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเผื่อคุณดูจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เวลา search Google ดูเนี่ย พยายามนะครับ อย่าดูแค่เว็บเดียว จากคนคนเดียว อย่าไปเชื่อนะครับว่าคนคนนั้นนี่นะฮะเขาจะมีเรียกว่าเป็น license จะเป็นตัวแทนของ Microsoft จะเป็นอะไรอะไรที่ผ่าน มีเรียกว่ามี Certificate อะไรก็ตามเนี่ย อย่าเชื่อครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้พิสูจน์นะครับว่าคำอธิบายของเขาเนี่ยจะถูกต้องหรือเปล่า คุณควรจะ search Google นะครับ ดูหลายๆที่ แล้วเปรียบเทียบกันดูว่าแต่ละที่เนี่ยให้คำแนะนำเหมือนกันไหม ถ้าเผื่อมีใครก็ตามนะครับ แนะนำเพี้ยนไปจากคนอื่นนี่เนี่ย ต้องกลัวเหลือเกิน แล้วก็ระวังให้ดีแล้วกันครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยก็มี YouTube นะฮะที่หลายๆคนนะครับ ฝีมือยังไม่ถึงขั้น แล้วก็ได้แนะนำแล้วเราก็ดูตามทำตามกันเนี่ย ซึ่งน่ากลัวเหลือเกิน ผมก็เป็นห่วงครับตอนนี้เนี่ยนะพอเห็นใครก็ตามนะครับ แนะนำอย่างนั้น ผมก็เลยจำเป็นครับ จะต้องมาแก้ไขอีกแล้ว ว่าไม่ได้ครับ ห้ามแนะนำกันอย่างนั้น โอเคครับ วันนี้ก็เตือนเรื่องนี้แหละ วิดีโอนี้นะครับ ผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับ พยายามส่งให้หลายๆคนดู เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ถ้าบอกเราต้องการ Excel ให้คำนวณถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องดูให้ได้ครับ วิดีโอนี้ครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ